สองมะเขือเทศ มันจะแดงช้านิดนึง ปีนี้ไม่ค่อยแดด เจอแต่ฝน พวงนี้ เริ่มสุกแล้วเนี่ยเนี่ย อ้าวไม่มีไอ้นี่มาด้วยเลย เดี๋ยวกรรไกรตัดดีกว่า เนี่ย อ๋อ ขั้วหลุดแล้ว เดี๋ยวไปหากรรไกรมาตัดดีกว่ามั้ง อยากได้แบบมีขั้วด้วยเนี่ย เออ นี่ ตัดเอาแบบนี้ดีกว่า อากาศไม่ค่อยดี มันก็เลยแดงช้า มะเขือเทศ นี่ถ้าอากาศดีเนี่ยมันจะแดงพับ กินแทบไม่ทัน โอ้ย กรรไกรเนาะ อันนี้ซื้อผิดมาผิด จริงๆมันต้องมีม้วนสปริงนี่มันจะง่ายเห็นไหม ตัดทีก็แบบ อืม ทำที ราคาแพงเฉยๆอะ เนี่ย เกือบสามร้อยบาทแล้วนะ เนี่ย ตัดไปด้วย เดี๋ยวจะไปฝากไอ้เพื่อน ลูกสาวเพื่อนเขาชอบกิน น้องไซย่าเขาชอบกิน ชอบกินมะเขือเทศสาวน้อย ถ้ามีขั้วมาด้วยมัน มันจะสวย สีมันจะสวย เปลี่ยนกรรไกร เมื่อกี้มันตัดทีแล้วทำทีมันไม่ถนัด ใช้กรรไกรธรรมดาดีกว่า ลูกเขางามดี ตรงโซนนี้ มะเขือเทศตั้งแต่ปลูกน่ะ แบบไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลย แต่ก็ดกเอาดกเอา มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เอาไปค้างคืนเดี๋ยวมันก็แดงแล้ว แล้วก็หวานเหมือนเดิม อันนี้มันอยู่ตรงขั้วนี้อ่ะ ตัดออกมาหมดเลย <laughs> โอ้ย มันเมื่อกี้มันไปชนนะเนาะ ตัดออกมาหมดเลย <laughs> โอ้ย เสียดายตรงนี้ ไม่เป็นไร ก็ตัดเอาตรงนี้ออก โซนที่ห่ำๆมันก็ไปใส่ส้มตำนี่ก็โอเค นี่ เอาออก มะเขือเทศเป็นอะไรที่แบบปลูกง่ายง่ายง่ายมาก โอ้ ตรงนี้ดกมากเลย มะเขือเทศพันธุ์นี้ใช้ได้อะ เป็นเมล็ดสักซองทางร้าน สุดยอด จริงๆมันเราเอามือเด็ดตรงนี้มันก็ได้ แต่ทีนี้มันขั้วมันชอบหลุด ค่อยๆ อยากจะให้มีขั้วด้วยมันจะได้สวย แล้วเวลาไปไว้ที่บ้านมันจะได้เก็บไว้นานๆอ่ะ ต้องค่อยๆ เมื่อกี้ อันนี้ โอ้ย ต้องไปทางโน้น มุมโน้น ความดกนี่ เกินคำบรรยาย พันธุ์มินิไอโกะนี่ดก ดกจริงๆอันนี้อยู่ข้างล่าง มะเขือเทศมันจะทำง่ายกว่ามะเขือเปราะเนาะ เดี๋ยวต้องไปฝั่งโน้น ฝั่งนี้มันแคบ มันเอาไม่ได้ อ๋อ ขั้วก็มาหลุดอีก เออ อยากได้ขั้ว อ้าว หลุดอีกแล้ว เป็นซะอย่างนั้น อ้าว หลุดอีก เออ ความจริงปลูกมะเขือเทศมัน มันไม่ได้ยากหรอกว่าจะให้ดกหรือไม่ดก หนึ่งละเมล็ดพันธุ์แล้วก็ดินแล้วก็อากาศ ปลูกในกระถางมันก็ดกอีกแบบหนึ่ง อย่างที่ญี่ปุ่นมันจะมีปุ๋ยสำหรับมะเขือเทศเนาะ มันจะดก มันจะมีแบบชนิดเม็ด แล้วก็เป็นปุ๋ยพวกปลาป่น ใส่ลงไปตอนเตรียมดิน แล้วก็ปลูกไปสักพัก แล้วก็ประมาณสัก สองสามอาทิตย์เนาะ มันเริ่มจับดอก แล้วก็เพิ่มปุ๋ยเข้าไป ดก มะเขือเทศปลูกง่าย สายพันธุ์ก็มีส่วนนะ สายพันธุ์ บางสายพันธุ์มันก็ดกอีกแบบหนึ่ง จับห่าง บางสายพันธุ์ก็ จะดกแบบถี่ๆ แต่โดยส่วนมากมะเขือเทศที่ญี่ปุ่นจะดก จะปลูกพันธุ์ไหนก็ดกหมด แต่ถ้ามะเขือเทศใหญ่ลูกใหญ่ๆอ่ะ ที่เขาทำสลัดน่ะ มันค่อนข้างจะดูแลยากนิดนึง มันจะมีพวกแมลงพวกหนอนอะไรมารบกวนเยอะ เยอะกว่ามะเขือเทศพันธุ์ลูกมินิ เคยปลูกแล้วแบบ อืม การดูแลเนี่ย มัน มันค่อนข้างจะยุ่งยาก การปลูกมันไม่ยุ่งยาก แต่ว่าช่วงที่มันจับ จับหมากอะ จับลูกอะ มันจะมีแมลงมารบกวน ต้องคอยดูแล บางทีก็ใช้อะไรพะ เอ่อ กระดาษนะ กระดาษไอ้สีน้ำตาลน่ะ ที่ชาวสวนเนี่ยเขาจะมาห่อ บางคนก็เขาก็ห่อ มันลูกใหญ่ๆเนาะ เท่ากับคำปั้นน่ะ วันนี้จะเก็บให้เยอะที่สุดเลยมะเขือเทศ แล้วก็ประมาณสักเดือนเก้าเนี่ยก็จะเริ่มรื้อแล้ว จะเตรียมลงผักหน้าหนาว อันนี้เป็นปลูกในกระถาง รสชาติมันจะหวานกว่าในดินนะ เพราะว่านานๆให้น้ำ ในดินเมื่อก่อนแบบมันมีถั่วเนาะ ก็เลยให้ แล้วทีนี้มันอาจจะมีส่วนด้วย มะเขือเทศงดน้ำได้ยิ่งดี ถ้าเราจะให้ก็นู่น สองอาทิตย์หรืออาทิตย์ครั้งน่ะ ดูดิน ถ้าดินไม่แห้งก็ไม่ต้องให้ มันจะหวาน อันนี้มันแตก แสดงว่ารดถั่ว แล้วทีนี้มัน ถ้าเจอน้ำนี่มันจะแตกทันทีเลย ลูกแตกๆไม่ต้องกินทิ้ง จริงๆมันเป็นพันธุ์เดียวกันกับไอ้มินิไอโกะเมื่อกี้นะ แต่ทีนี้ปลูกในกระถางเล็ก กระถางเล็กทีนี้ไม่มีเวลารดน้ำเนาะ ก็เลยเอามาลงดิน ลงดินแล้วทีนี้ต้นมันก็จะเลื้อยตามค้างถั่ว ก็เลยปล่อยปกติ เห็นว่ามันไม่เกะกะก็เลยเออปล่อยปกติ เดี๋ยวปีหน้าได้แนวคิดนี้แหละ คงจะลงประมาณสักสองสามกระถาง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกระถาง กระถางเล็กมาก นี่ ความสูง น่าจะประมาณคืบกว่านี่แหละ นี่ทรงกระถางนี่ เส้นผ่าศูนย์กลางคืบกว่า คืบกว่าก็ไม่น่าจะเกินสิบสามเซน สิบสองเซน โอเคใช้ได้นะ พอดีเอาไว้แล้วทีนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ บางทีมันเหี่ยวเฉาตายแล้วมันคล้ายๆว่ามันหยุดการเจริญเติบโต ก็เลยเอามาลงดิน ลงดินตรงนี้ เวลาเรารดถั่วมันก็จะชื้นใช่ไหม ดินมันชื้น ก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำก็ได้แต่ว่าลูกมันจะเล็กนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เนี่ยนะ ลูกมันจะเล็ก ถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์เมื่อกี้ที่เก็บมา มันจะเล็กไม่ต่างกันเยอะหรอก มาเอาแตงไปตำเมื่อวานเก็บไปแล้วลูกหนึ่ง เนี่ย ตู้เย็น แตงกวาพันธุ์ผสมพันธุ์นี้โอเคใช้ได้ เนี่ย มันจะจับทุกข้อตาเนี่ย แต่แต่ลูกนี้ไม่แน่ใจเนี่ยมันจะเหลืองนะ มันดูจะสมบูรณ์ไหมนะ นะจับไปไปเรื่อยๆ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 ความดกใช้ได้ แต่ว่าจะให้เก็บพันธุ์ไม่เก็บ เพราะว่าความดก แล้วมันจะกลายพันธุ์ไม่ดกเหมือนปีที่แล้ว สู้ซื้อเขาดีกว่า สามสิบบาท ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ อย่าลืมว่าเสียเวลาหนึ่งปีมันไม่เหมือนเมืองไทยนะ ดก ดกทุกข้อตาใช้ได้ พันธุ์นี้ชอบ ปลูกสอง สองต้นกล้าตรงเนี้ย นี่ ลูกเขาก็จะไม่สั้นไม่ยาวเกิน พอดีเลย น่าจะประมาณคืบกว่า ไม่เคยวัด ไม่เคยวัดความยาวของเขา เดี๋ยวจะลองวัดดูว่ามันเท่าไหร่ นี่ถั่วพันธุ์นี้ก็โอเคใช้ได้ แต่ฝักมันจะสั้น ถั่วม่วงก็โอเคปีนี้